ครับเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวจะข้ามฟากแล้วนะ มีเด็กๆขายของครับ ประเด็นนี้เดินชิดซ้ายกันนะครับ นี่มีขายของบนสะพานลอยเนี่ยนี่คือสาเหตุที่สะพานลอยติดนะครับเนี่ย กินไปครึ่งเลนเลยครับ ซ่อมซิปขายรองเท้านะครับ มีขายกล้องยักษ์ด้วยครับ เป็นบรรยากาศการขึ้นสะพานลอยนะครับเนี่ย เด็กเรียนไม่ใช่เขาจะแต่งตัวเรียบร้อยเลยนะครับ กินเสร็จเขาก็โยนทิ้งฝั่งนู้นเลยนะครับเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวผมไม่เห็นตู้ไปรษณีย์ของประเทศนี้ครับ นี่ครับตู้ไปรษณีย์ของ nepal นะครับหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ก็ยังมีการรับจ้างขนกันอยู่นะครับเนี่ย ฝั่งนู้นเป็นป้ายรถเมล์นะครับ แล้วก็มีรถตุ๊กๆครับรถตุ๊กๆจะจอดอยู่ทางนู้นนะ ที่เห็นคาดสีเขียวอยู่เป็นรถตุ๊กๆนะครับ
พวกกะลามันขึ้นตรงนี้เปล่าวะ